คุณผู้ชมคะคืนนี้นะคะขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์นะคะจะมีการพูดคุยกับนายกสมาคมนักบินไทยนะคะเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบที่มีต่อนักบินในช่วงสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 ในรอบใหม่นี้นะคะติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับผลกระทบจากโควิดรอบนี้ กระแทกแรงจริงๆครับ ไม่มีอาชีพไหนที่ไม่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการท่องเที่ยว โรงแรมหลายโรงแรมตอนนี้เป็นโรงแรมร้างแม้กระทั่งโรงแรมที่อยู่ในจังหวัดการท่องเที่ยวบริษัทนำเที่ยวรถทัวร์ปิดกิจการ เอาคนออก หลายส่วนธุรกิจเช่ารถเช่าเรือมีปัญหาด้วยกันทั้งนั้น ไม่วายเว้นแม้กระทั่งธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการบิน ล่าสุด สายการบินแอร์เอเชียประกาศยกเลิกเที่ยวบินภายในประเทศอีก10เส้นทางครับ10เส้นทาง แล้ว เพราะเหตุผลก็คือว่า จำนวนคนโดยสารลดน้อยลง ไม่น่าเชื่อนะครับว่าธุรกิจสายการบินทั้งโลกจะเจอกันแบบนี้ ไม่น่าเชื่อว่าคนที่ทำงานสายการบินครั้งหนึ่ง ถูกมองว่าเป็นอาชีพที่รายได้ดีมีความมั่นคง แต่ว่าวันหนึ่ง คนในอาชีพสายการบินก็เจอปัญหาไม่ไหวเว้นแม้กระทั่งกัปตันเครื่องบินครับ กัปตันเครื่องบินซึ่งเป็นอาชีพที่ถูกมองว่ามีรายได้สูง มีความมั่นคง มีเกียรติ วันหนึ่งกัปตันเครื่องบินก็ต้องตกงาน วันหนึ่งกัปตันเครื่องบินซึ่งเคยมีรายได้ บางคน 400,000 500,000 ต้องถูกออกจากงาน หรืออยู่ต่อแต่ว่าลดรายได้ลงมาเหลือ 4-5 หมื่น ผมได้อ่านข้อมูลความรู้สึกนึกคิดของ คนคนหนึ่งเขาเป็นนายกสมาคมนักบินไทยครับ เขาชื่อกัปตันสนองมิ่งเจริญ เขาสะท้อนความคิดอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับวงการนักบิน น่าสนใจมาก ผมจะคุยกับกัปตันสนองมิ่งเจริญครับนายกสมาคมนักบินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับ
ครับ ตกลงว่าตอนนี้กัปตันตกงานแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ที่ ถูกเลิกจ้างเนี่ยประมาณสัก300คนฮะ รวมกับนักบินที่เรียนแล้วก็จบมาใหม่ๆเนี่ยประมาณสัก500ปัจจุบันเนี่ยคาดว่ามีนักบินตกงานประมาณ800ถึง 1,000 คนนะครับ
กัปตันเนี่ยเขาลดลงมาจากของเดิมเยอะไหมครับโดยประมาณ
เนื่องจาก การจ้างงานนักบินเนี่ยจะมีตั้งแต่นักบินที่ประสบการณ์น้อยๆจนประสบการณ์มากอายุงานมากเงินเดือนเนี่ย
ครับ
มันเรนจ์มันกว้างมากนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ระดับ 5-6 หมื่นจนไปถึงอย่างที่คุณสุภาพกล่าวถึงก็คือ
4-5 แสน
4-5 แสนก็มีนะครับสำหรับบางคนที่เขาทำงานมา30 ปีอะไรอย่างนี้ฮะเพราะฉะนั้นการลดเนี่ยในบางสายการบินเนี่ยเขาลดเป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
ก็คือคนที่เงินเดือนเยอะก็จะต้องถูกลดมากคนที่เงินเดือนน้อยก็จะถูกลดน้อย
ครับ แล้วจะทำยังไงสมมุติว่ามีรายได้อยู่ 4-5 แสน แล้วกำลังทำงานเพลินๆอยู่เอ๊ะมีรายได้ขนาดนี้ซื้อคอนโดมั่งผ่อนคอนโดมั่งผ่อนบ้านมั่งผ่อนรถมั่ง แล้วทำยังไง
ครับ
<laughs> ทำยังไงกัน
ถ้าเป็นกลุ่มที่สร้างเนื้อสร้างตัวได้รับความยากลำบากมากครับเพราะว่าภาระหนี้สินแล้วครับ
ครับ
ก็ต้องไปบริหารจัดการซึ่งเราก็รู้ว่าในปัจจุบันนะฮะ อย่างเราจะขายคอนโดจะขายที่ดินต่างๆเนี่ยก็ไม่ทำได้ง่ายเพราะเศรษฐกิจไม่ดี
อืมอืม
แต่ในส่วนรถหรืออะไรที่ขายง่ายกว่าเนี่ยผมคิดว่าทุกคนนะฮะพยายามบริหารจัดการ รายจ่ายส่วนตัวกันเพราะว่าเวลามันผ่านไปเป็นปีแล้ว ก็มีความยากลำบากก็ต้องตัดครับบางทีลูกเคยเรียนโรงเรียนอาจจะต้องเปลี่ยนโรงเรียน
ครับ
นะครับรถที่เคยขับรถ
อืม
ดีๆก็อาจต้องขายไปเปลี่ยนเป็นรถที่ราคาถูกหรือไม่ก็บางคนก็อาจจะขายไปเลยแล้วใช้รถไฟฟ้าบางคนก็เอารถมาทำมาหากินก็มีนะฮะบางคนก็ไปขับรถเพื่อให้บริการผู้โดยสารต่างๆ
ครับ ครับ กัปตันนักบินถูกมองว่าเป็นอาชีพ ที่อยู่ระดับบนๆน่ะเลยชั้นกลางไปอีกพอเจอเรื่องเข้าอย่างนี้เนี่ย มีข้อเสนอมีข้อเรียกร้องในนามนายกสมาคมนักบินไทยเนี่ยกัปตันสนองมีข้อเสนออะไรไหมครับ
ครับ คือจริงๆเมื่อเกิดเหตุใหม่ๆเนี่ยผมก็เคยไปยื่นหนังสือถึงทั้ง ทาง กระทรวงคมนาคมนะฮะว่าบุคลากรเนี่ยตอนนั้นจำได้ว่าเขาจะมีการช่วยเหลือเงินให้พนักงาน
ครับ ครับ
ที่ถูกเลิกจ้างตามพระราชบัญญัติของการผู้ประกันตนฮะแต่ว่าในกลุ่มสายการบินเนี่ยมันมีความพิเศษที่ว่า ไม่เหมือนโรงแรมร้านอาหารที่ปิดแล้วก็ให้พนักงานเนี่ยไปรับเงินตรงนั้นได้
อืม ครับ
แต่กลุ่มพนักงานสายการบินไม่ใช่เฉพาะนักบินนะฮะ
ครับ
ส่วนอื่นๆเหมือนกันเขาก็สายบินไม่ได้ปิดตัวลงฮะ
อืมไม่ได้ปิดตัวไม่เข้าข่ายไม่เข้าข่ายเยียวยา
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ เข้าข่าย ใช่ครับ
เออ
ครับอันนี้ได้รับความเดือดร้อนฮะแล้วก็ การที่จะเยียวยาตอนนี้ก็ ยังภาพยังไม่ชัดนะฮะผมเข้าใจว่าเขาก็ต้องมองหลายๆธุรกิจ
คิดว่าจะอึดกันได้ถึงเมื่อไหร่ อึดกันได้ถึงเมื่อไหร่ที่บอกว่าถ้าเกินกว่านี้ไม่ไหวแล้ว
ส่วนตัวผมก็ไม่สิ้นหวังนะฮะผมคิดว่า ประเทศไทยก็มีเรื่องของการรักษาพยาบาลที่ดีเราก็ได้รับ การยอมรับนะครับตอนนี้เราเป็นฐานผลิตวัคซีนของแอสตราเซเนการวมถึงรัฐบาลก็เริ่ม
ครับ
สั่งวัคซีนเข้ามาอันนี้เป็นแสงสว่างที่คนในวงการบินก็มองอยู่
ครับ
ว่าถ้าเกิดความเชื่อมั่นนะฮะเกิดการเดินทางในประเทศบ้าง ให้เครื่องบินได้ขึ้นไปบินผู้โดยสารได้เดินทางในประเทศเราคุมโรคในประเทศได้ดีครั้งเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะเริ่มมีกระแสเงินสดกลับมา
ครับสุดท้ายในช่วงที่ไม่ได้บินเนี่ยมันจะเกิดสภาพคล้ายๆกับว่าเอ๊ะลามือไปนานแล้วเดี๋ยว
ความยากลำบากเนี่ย
กัปตันต้องไปทำหน้าที่อะไรบ้างครับช่วงที่ไม่บิน
ครับมันมีข้อกำหนดของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะฮะเราจะต้องเข้าไปฝึกบินในเครื่องฝึกบินจำลองนะฮะแม้ไม่ได้บินเครื่องจริง
อ๋อ ครับ
เพื่อให้เกิดความคุ้นเคย
ครับ
แล้วก็เวลาผู้โดยสาร เวลาจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยท่านก็คงอยากจะให้นักบินมีการฝึกฝนเพราะว่าไอ้ทักษะต่างๆเวลาเราเรื้อไปนานๆเนี่ยมันก็อาจจะขาดทักษะได้อันนี้มีการกำกับดูแลครับ
ครับ ครับเอาละครับขอบพระคุณนะฮะกัปตันครับได้ข้อมูลได้ความรู้ครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ กัปตันสนองมิ่งเจริญนายกสมาคมนักบินไทย กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ